กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Survivor-DangerZone นะครับ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกไหมนะครับ ถ้าถูกหรือผิดยังไงก็ขอประทานโทษมาณที่นี่ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมที่ต้องเอาชีวิตรอดจากพวกฝูงซอมบี้นะครับผม แล้วก็ต้องไล่เก็บอาหารนี่นะครับ ตามอาหารพวกซอสพริกอะไรนี้นะครับผม เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ จากโลกที่มีแต่ซอมบี้นะครับโอเคมา ตอนนี้เราเราขอทิ้งของที่ไม่จำเป็นก่อนนะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มา แล้วก็เอ้ย อันนี้เอามา อันนี้เอามา แล้วก็ปลากระป๋องก็เอาอยู่นะ แผ่นไม้เก็บไว้ เพราะว่ายังไม่ได้ใช้ อันนี้ใช้แน่นอน อันนี้ใส่ โอเค ตอนเราหิวนะครับผม ไป เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาอุปกรณ์กันนะครับ ชวบชวบเพื่อที่จะมาสร้างอุปกรณ์นะครับผม ไป เราจะเลือกหมู่บ้านที่มันมีดาวเดียวก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าหลายดาวนี่ผมตายแน่นอนนะครับผม ผมไปข้างบนก่อนแล้วกันนะครับ ไปมา มาแล้วนะครับผม เราจะมาสำรวจกันนะครับ ถือไม้ไว้ด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่ ถือไม้ ถือไม้ เรียบร้อย ปิดประตูให้ด้วย เป็นมารยาท เปิดไฟหน่อย ค่าไฟไม่ต้องจ่ายแล้ว รูทของ รูทของมีอะไรบ้าง ว้าว เจอชิ้นส่วนนะครับผม ช่วยเปิดประตูหน่อย มีใครไหม ยังไม่มี โอเค ปิดประตู ปิดประตู เปิดไฟ แล้วก็รูทของ เจออะไรไหม เจอเหล็ก เจอผ้า เจอไม้ เอาหมดครับ เราไม่กลัว มีเอกสาร ช่วย <laughs> อย่าให้ผมอ่านแล้ว ผมอ่านไม่เป็น ไม่ใช่ไม่เป็น ผมไม่เก่งอังกฤษครับเดี๋ยวรอเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเก่งขึ้นเองครับ งัวโอ้ยช่วยตัวอะไรแบบปิดประตูให้ ไม่เห็นแล้วดิ แง่งงงง มาทางซ้าย มาทางซ้ายก่อน เราจะมาฟาร์มก่อนนะครับผม เพราะว่าอาวุธเรามีแค่ไม้อยู่นะ เหล็กสองมา เอามา มา ไป แล้วก็เปิดประตูให้มัน <coughs> เอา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 เปิดประตูให้มันนะครับ แล้วเราก็ล่อมันมานี่ แล้วก็ตีโต๊ะบะเออเรียบร้อยสอง สองทีตายนะครับ รูทของ รูทของ อยากได้อาวุธอะยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ไม่เป็นไร เปิดไฟ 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 ว้าย โอ้โห โอ้โห มากันเยอะเกินพี่ มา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  ทีละคนนะ ทีละคนนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  ตีแล้วก็หนี ตี อ่ะ อีกทีเดียวตาย อืม เพิ่มเลือดหน่อย โอเค นี่แหละครับ ผมวางไว้เงี้ยเพื่อที่จะเพิ่มเลือดเร็วขึ้นนะครับผม มีอะไรบ้างเอ่ย แง่ มีแต่เหล็ก ชิ้นส่วน ชิ้นส่วน เปิดประตูจ้าเอ เย็ดเค ไม่มีซอมบี้ ฟาร์มสบายสบายครับ เหล็กสองเรียบร้อย งั้นก็เรามาลงไปกันเลยนะครับผม เราไม่เหลืออะไรนะครับ เอ๊ะ ซอมบี้นี่ค้นได้ครับ เจออะไร เจออะไร เจอเหล็ก ว้าว เยี่ยมครับ เยี่ยม โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ เราฟาร์มหมดแล้วนะ โอ้โห สวัสดีครับ มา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  อันหนึ่งที สองทีตาย เอ้ย ฟาร์มก่อน ฟาร์ม เดี๋ยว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  ฟาร์ม เอ้ย ผมก็กดยากยาก นี่ ได้เหล็กมาก็เอานะครับผม เอ้ย ไม่ ไม่ ไม่ได้จะขึ้นไป มา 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 ไอตัวนี้ก็สองทีนะครับ อ้าว ทีเดียวตาย พลุด เจอชิ้นส่วน โอเค ฟาร์มต่อ แป๊ว ได้ชิ้นส่วน โอ้ พอดีเลยครับ เราจะได้สร้างของยาวเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้เราหิวอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ มา เรากลับบ้านมาก่อนนะ มาดูว่าเราจะสร้างอะไรได้บ้าง เตอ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 มา เรามาสู่บ้านแล้วนะครับผม เปิดประตู ปิดด้วย อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนะครับผม อันนี้ใช้ไม้ห้า แล้วก็แผ่นผ้า โอเค เราสร้างไปเลยนะครับ เรียบร้อย อันนี้ อันนี้เป็นโต๊ะคราฟป่ะ เนี่ย เออ ใช่ละ ใช่ละ อันนี้เป็นโต๊ะคราฟนะครับผม นี่ อุปกรณ์ครบผมอะ นี่ไง เราสามารถคราฟมีดได้นะครับผม ด้วยการใช้เหล็กสาม แล้วก็ไม้สาม ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวผมสร้างอันนี้ได้อยู่ไหม อันนี้ไม้ห้า เหล็กห้า ตอนนี้ผมมีไม้ห้า แต่ไม่มีเหล็กนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันก่อนนะครับผม มันจะเริ่มมืดยังวะ ชวบชวบเปิดปิด เปิดปิด เปิดปิด มานอนก่อนดีกว่านะครับผม มันจะมืดแล้ววะดิ ตอนนี้ก็เวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ ของมันนะครับ <laughs> ในเกม ในเกม อืม เอาสี่ชั่วโมงแล้วกันนะครับผม นอน You sleep for อ่ะ นานไม่ทัน โอ้โหย ห้าทุ่มครึ่ง ห้าทุ่มครึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มืดมิดเลย เปิดไฟก่อน เปิดไฟ เปิดไฟ นี่ <laughs> นอนต่อดีกว่าครับ มันเพิ่ง โอ้โห นอนต่อไม่ได้ด้วย มาถึงเวลาท้าทายกันละ ผมนอนต่อไม่ได้อะครับ โห คือแบบมืดมิดอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดประตูด้วย ภาพมันอาจจะมืดๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม อย่าว่าอะไรกันเลยนะครับ <laughs> มา เราจะไปฟาร์มข้างล่างกันนะครับผม โอ้ มีสมุนไพรด้วย ชเวบ มาแล้วนะครับ โอ้โห มืดมิดเลย เนี่ย ยังดีที่มีแสงสว่างให้ เดี๋ยวถ้าไปทางนี้ มีอะไรไหม เปิดไฟก่อน เปิดไฟ เปิดไฟ มืดเกิน โอเค ปิดประตูให้ด้วย ฟาร์ม ฟาร์ม เจออะไรไหม เจอชิ้นส่วนเยี่ยมเลยครับ ชิ้นส่วนมีสิบ แต่ต้องการเหล็ก อุ้ย เจอเสียงนี้ก็หนีดีกว่า ชเวฟ เปิดประตูหนีก่อนหนีก่อน ขึ้นข้างบนนะครับ โอ้โห มีสามชั้น ตายแล้ว ชเวฟ เปิดไฟ เปิดไฟ โอ้โห มีสองตัว มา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  ไหวอยู่ ไหวอยู่ อีกตัวหนึ่งคานะครับผม เราไหวอยู่นะครับ สอง อันนี้สองทีตาย ค้นได้ แต่ขอฆ่าไอ้นี่ก่อนนะ อันนี้ก็สองทีตาย ฟาร์ม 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 ได้อะไรไหม ชิ้นส่วน โอ้โห เหล็ก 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 I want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  to the เหล็ก มีอะไรไหม ชิ้นส่วน โอเค เดี๋ยวข้างบนมีอีกไหม มีอีกนะครับผม มีอีกห้องนะครับ ใช่ปะ อ๋อ ไม่มีแล้ว ไป อันนี้น่าจะเป็นห้องทำงานของใครบางคนนะครับ แต่เราก็มาขโมยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย มีชั้นสามอยู่ ตายแล้ว เฮ้ย มืดเกิน ชวบ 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 อืม เฮ้ย เอ้ย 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 ตัวอะไรแบบๆ โอ้โห มันเปิดนี้ไม่ได้ด้วยอ่ะ อ่ะ ตีมันก่อนแล้วกันนะครับ ตีมันก่อน อีกทีเดียว อีกสองที อีกทีเดียว อีกสองที อีกทีเดียว ตาย ฟาร์ม ได้ไม้มานะครับผม น่า น่าจะมีไฟนี่ไง ไฟเรียบร้อย ก็เห็นแล้วครับ เจอน้ำกับเนื้อ ว้าว เยี่ยมเลยครับ เปิดประตู เปิดไฟก่อน นี่ โอ้โห เอ้ย ผมเจอยา เนี่ย อุปกรณ์ครบ ยาสมุนไพรครบแล้วนะครับ ข้างบน ข้างบนผม เอาเจย ข้างบนผมฟาร์มครบแล้วนะ เหลือแต่ข้างล่าง โอ้ย มองไม่เห็น โอเคมา เหลือ เหลือแต่ชั้นหนึ่งแล้วก็อีกข้างนี้นะครับผม โอ้ย หิว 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 ตอนนี้หิวมาก เฮ้ย กินแล้วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อื้อ ตี เปิดไฟก่อน เปิดไฟก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็น มองไม่เห็น เฮ้ย มียา มียา ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน เก็บยามา อาจจะมีเสียงหมาเข้านะครับ โอ้โห เช้าสักที มาเช้าตอนที่ผมฟาร์มเสร็จ บ้า กลับบ้านกันครับ go home มา ช่วย เปิดปิดมา เราจะสร้างอันสุดท้ายได้ยังครับ หรือว่ายังนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ยังนะครับผม เหล็กไม่พอ เหล็กไม่พอจริงด้วยครับผม โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนนี้เราสร้างอะไรได้บ้างครับนี่ เราคราฟมีดได้แล้วนะครับ ถ้าอีก ถ้าเหล็กอีกสองอันผมจะสามารถสร้างดาบได้นะครับผม ไปไปไป เราไปหาอาวุธแล้วก็สร้างดาบกันก่อนนะครับผม อี พี นี้ อี พี นี้เราจะมาสร้างดาบกันก่อนนะครับ ก่อนที่ไม้มันจะหมดอายุ ไปทางนี้ อันนี้ ว้าว ดาวเดียวไม่เป็นไรนะครับผม เฮ้ย โกไม่ได้แล้ว ทำไมวะ เชฟ นี่ไง มันต้องเดินมาก่อนนะครับผม เปิดล็อก ปึ๊บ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 โอเค มา จ้าเอ โอ้โห ไม้กูจะพัง โอ้โห เดี๋ยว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  โอ้โห พี่แกมาสองคนเลยอะ มา มา สู้ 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 อื้อ อันนี้ทีเดียวตาย อีกตัวนึง ตัวนึง อีกตัวนึง ดีอีก เรียบร้อย ผมมี ผมมีที่ฮิวเยอะครับ ไม่เป็นไร ไม่กลัว มา โอ้ย เจอเหล็ก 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 เจอไม้ ช่วยเปิดไฟไว้ด้วย คราวหน้าผมมาอีกที มันจะได้ไม่ต้องมืดนะครับ ช่วย โอ้โห เจอเหล็ก โอ้โห ทำไมไม่เก็บผมไม่มาที่นี่ก่อนเนี่ย เปิดไป ช่วย เปิดประตูนี้ด้วย เคลียร์นี่ก่อน โอเค ไม่มีนะครับผม ฟาร์มเรียบร้อย เจอเหล็ก โอ้โห ทำไม ทำไมตึกนี้ผมเจอเหล็ก ยาวๆเลยครับเนี่ย มา ผมไม่กลัว ผมไม่กลัวมา เออ อีกทีเดียว อืม เอามาต่อยแม่งเลย ฟาร์มซอมบี้ตัวนี้กันนะครับ ช่วยเจอไม้ โอเค เราเอามานะครับผม เปิดประตูอีกที ไม่เจอใคร ช่วยเปิดไฟไว้ด้วย โค้น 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 เช็ดเค เจออาหารนะครับ เราไปฟาร์มข้างบนกันต่อนะครับ ไปเร็วๆ ไปเร็วๆ ไม่เดินช้าจริง เฮ้ย เดี๋ยว แต่ผมไม่มีอาวุธแล้วนะ เออ ช่างมัน เฮ้ย ผมเจออะไรเอ่ย ชวบ เหมือนเป็นที่ อ๋อ เหมือนเป็น ปฏิทินป่ะ น่าจะใช่นะครับ มาฟาร์ม ฟาร์มต่อครับ ชีวิต ชีวิตที่มีแต่ซอมบี้นี่ต้องฟาร์มอย่างเดียวนะครับผม แหม ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับ ผมเจอแน่นอนรอบนี้ เฮ้ย ยังไม่เจอว่ะ ลัคกี้เลยครับรอบนี้ ฟาร์มได้ โอ้โห ได้ยา พร้อมด้วย เอามา เอา เอาไม่ได้ด้วย กินก่อน กินก่อน เฮ้ย ผมเอาไม่ได้จริงดิ อ้าว แย่ละ เฮ้ย เดี๋ยว มัน โอ้โห ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเอาอีกทีตอนผมไม่มีของแล้วนะครับ ต่อยหน้าเขาให้ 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 เรียบร้อย เช็ค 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 ได้ไม้ ไม้ก็เก็บไม่ได้ด้วย โอ้โห เปิดไฟ ผมว่าน่าจะฟาร์มไม่ได้แล้วล่ะ อ้าว นี่ไง ไม่เป็นไรนะครับผม บ๊ายบาย ชวบ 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 พวก พวกคำแปลอังกฤษนี่ผมอาจจะบางแปล เอ้ย ผมอาจจะแปลได้แค่บางคำนะครับผม บางประโยคเนี่ยนะครับ I cannot <laughs> อ่านไม่ทัน ฉันไม่สามารถอะไรเอ่ย ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพี่จะทำให้หนูอยู่ได้สุขสบายเอง มานะครับผม เราจะมาสร้างดาบกันนะครับ ปิดประตูด้วย ชวบ เฮ้ย เรียบร้อย ไลฟ์สุดเราก็มีอาวุธนะครับ นี่ มา โอ้โห โคตรเท่ โอ้โห ดาบใหญ่กว่าตัวอีก <laughs> โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับเกม Survivor-DangerZone นะครับผม เป็นเกมที่สนุกนะครับผม สำหรับใครที่แบบเบื่อๆก็แบบฟาร์มกันยาวๆเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม อี พี หน้าจะเป็นยังไงต่อก็รอติดตามกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย